และตอนนี้ทุกคนก็มาเที่ยวที่สวนนงนุชชลบุรี
หมอกมันก็ได้อยู่นะหมอกเมื่อกี้หมอก
มันดำ
ได้อยู่นะ
มันแบบโอ้ย
ถ่ายไหม ถ่ายไหมไหมอยากเข้าใจ แล้วดูหน้าทุกคนไปใส่หน้าพี่ มันต้องมันต้องเหลือเยอะแน่นอนเลยอ่ะ มีใครมาอ่ะ นี่แค่แบบ มันเหนื่อยอ่ะ มาเร็วเราไม่ไปนั่ง
Welcome to สวนนงนุช พัทยาชลบุรี ข้างบน
เรื่องเมซอน
Look at the top and the bottom. You can hear the elephant's voice. Look at the หมูเด้ง <laughs> You have dinosaur. อุ้ยตัวนี้แหละ อีตัวนี้แหละชอบลุม แล้วตายยากด้วยตัวนี้ เป็นตัวโกงที่น่ากลัวที่สุด อุ้ยขาหัก ต้องสาร <laughs> ไดโนเสาร์ขาหัก
เดี๋ยวนะจะถ่ายรูปนะแล้วน่าจะได้มาทางนี้ ถ่ายไหมใครจะถ่ายไหม